ก่อนจะไปดูฝากกดติดตามด้วยนะ
แต่ถ้าใครอยากดูแบบไม่ต้องรอก็สมัครสมาชิกไว้ และจะมีตอนรับสำหรับสมาชิกทุกวันอาทิตย์ด้วย
พร้อมจะไปดูการ์ตูนกาวหรือยัง
เราพร้อมจะลุยกันมานานแล้ว อ้าวครูใหญ่ไปไงมาไงเดินมากับลูกผมเนี่ยคิดจะลักพาตัวลูกผมเหรอ
เด็กสเปซแบบนี้จะเอาไปทำปุ๋ยอะไรล่ะเด็กชายแว่นฉี่รดกางเกงผมก็เลยเอามาส่งคุณไง
นี่ครูใหญ่ด่าลูกผมเหรอ
ครับผมด่าลูกคุณครับ
โอ้โหครูใหญ่ถ้าจะด่าลูกผมนะด่าผมเลยดีกว่าผมเป็นผู้ปกครองผมยินดีรับผิดชอบ
จัดไปไอหัวล้าน
มึงก็ล้านเหมือนกันนั่นแหละ
เฮ้ยหมอพงถึงผมจะหัวล้านแต่ผมมีหนวดนะ
ผมมีขนรักแร้
ผมมีขนขาด้วย
ครูใหญ่เสด็จพ่ออย่ากัดกันครับ
อ้าวเสด็จลูกแว่นลูกพูดได้แล้วเหรอ
อะไรเสด็จพ่อผมไม่ได้เป็นใบ้ซะหน่อยเสด็จพ่อผมว่าจะถามตั้งนานแล้วเสด็จพ่อทำกระดาษหล่นหรือเปล่า
เฮ้ยไหนอ้าวไม่ใช่นะไม่ใช่ของพ่อ
เออผมว่าเห็นมันอยู่ตรงนี้ตั้งแต่แรกแล้วใครมาทิ้งขยะไว้ตรงนี้เนี่ยสามัญสำนึกนี่ไม่มีกันเลยทิ้งขยะเรี่ยราดไอเราก็ควรรักสะอาดซะด้วยสิมันต้องเฮี้ยนเตียนโลน
เหมือนหัวครูใหญ่ใช่ไหม
เราก็ผมดกพอกันทั้งคู่นั่นแหละเฮ้ยในกระดาษใบนี้เขียนอะไรไว้ด้วย
เขียนว่าอะไรครับครูใหญ่อ่านให้ฟังหน่อย
อ่าได้ได้ตั้งใจฟังนะเอ่อฮึ ฮึครับ
ครูใหญ่เสด็จพ่อครูใหญ่เป็นอะไรไม่รู้ดูครูใหญ่หน่อยครับ
เฮ้ยครูใหญ่เป็นอะไรครับเนี่ยยังหายใจอยู่หรือเปล่าเสด็จลูกเมื่อกี้เห็นเหตุการณ์ทันไหมมันเกิดอะไรขึ้นก่อนที่ครูใหญ่จะล้มลงไป
ก่อนที่ครูใหญ่จะล้มลงไป ก็มีเถียงเรื่องหัวล้านกับเสด็จพ่อแล้วก็อ่านกระดาษ
อ่านกระดาษแล้วล้มลงไปเหรอเสด็จลูกขยับออกไปก่อนกระดาษใบนี้อาจมีสารพิษ
ครับผม
ขอลองเช็คดูหน่อย
เสด็จพ่อไม่กลัวติดสารพิษเหรอ
ไม่เป็นไรเสด็จพ่อกินผักบ่อยมีภูมิต้านทานกระดาษไม่มีสารพิษอะไรนะเป็นกระดาษปกติธรรมดาที่มีข้อความเขียนเอาไว้
เขียนไว้ว่าอะไรเหรอเสด็จพ่อ
เอ่อ
เสด็จพ่อ เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกระดาษใบนี้มันอะไรอ่ะ คอ รอ ไอ ใครอ่านข้อความนี้
ไอ้โกรนมึงเห็นอย่างที่กูเห็นไหม
ใช่โยงกูก็เห็น
ลูกชิ้นพันใหม่
ไม่ใช่ละโยง
ข้อความในกระดาษใบนั้นมันอะไรวะทำไมใครอ่านแล้วต้องตาย
เออนั่นดิเมื่อกี้กูได้ยินแว่นมันอ่านมาหน่อยนึงบอกว่าใครอ่านข้อความนี้จุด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 
ฮะนี่เรารู้ข้อมูลแค่นี้ใช่ไหมมันเป็นข้อความสาปแช่งคำสาปอะไรหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันโยงมันจะมีของแบบนี้ในโลกจริงๆเหรอเฮ้ยมันจะน่ากลัวเกินไปแล้วนะ
โคตรแปลกเลยแค่อ่านข้อความก็ตายได้กูชักอยากจะรู้แล้วดิว่ามันเขียนไว้ว่าอะไรโกรนไปอ่านให้กูฟังหน่อย
มึงจะบ้าเหรอโยงถ้ากูอ่านกูก็ตายดิ
ไอ้โกรนมึงเป็นอมตะมึงไม่ตายหรอกมีแต่มึงเท่านั้นที่จะแก้ไขเรื่องนี้ได้ไปอ่านให้กูฟังหน่อย
อมตะก็เจ็บเป็นนะ
ไม่เจ็บมึงดูแต่ละคนดีพออ่านปุ๊บก็ตายเลยไม่ทรมาน
แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นก็เหอะถ้าสมมุติว่ามันเป็นประโยคอะไรสักอย่างที่อ่านแล้วตายพอมึงฟังมึงจะไม่ตายตามกูไปด้วยเหรอ
เออว่ะจริงของมึงไอ้โกรนบางทีสิ่งที่ทำให้คนตายอาจจะเป็นข้อความที่อยู่ในนั้นไม่ใช่แค่ตัวหนังสือ
ใช่ไหมยังไงก็อันตรายอยู่ดีนั่นแหละทั้งคนอ่านและคนฟัง
แต่กูอยากรู้ว่ามันเขียนไว้ว่าอะไรทำไงดีวะมันต้องเป็นคาถาสาปแช่งอะไรแน่ๆเฮ้ยโกรธงั้นเอางี้พอมึงอ่านข้อความในกระดาษนั้นแล้วนะมึงก็ไม่ต้องพูดตามที่อ่านหรอกมึงแค่ตีความมาคร่าวๆว่ามันประมาณไหน
อย่างเช่นยังไงเหรอ
ก็อย่างสมมติมันเขียนว่าโอ่งมึงก็ไม่ต้องพูดคำว่าโอ่ง
โอ่งนั่นพ่อกู
ก็ยกตัวอย่างให้มึงเห็นภาพไงแทนที่มึงจะพูดตรงๆตามแบบที่เขาเขียนเลยว่าโอ่งมึงก็พูดเป็นภาชนะตุ่มใส่น้ำที่เป็นชื่อเดียวกับพ่อมึงอะไรอย่างเงี้ย
ดูมึงจะสนุกนะ
ไม่สนุกหรอกกูรักมึงนะโอ่ง
เออก็ได้วะเห็นกูเป็นอมตะนี่ใช้ใหญ่เลยนะอะไรที่เสี่ยงอันตรายเนี่ย
ดีใจที่มีเพื่อนอย่างคุณนะครับ
แว่นเดี๋ยวลุงจะแก้แค้นให้เธอเอง
แก้แค้นกระดาษเนี่ยนะ เฮ้ยเป็นไงมั่งโกรน
เดี๋ยวกูกำลังสะกดอยู่ถ้าใครได้อ่าน
ไอ้โกรนมึงจะอ่านออกเสียงทำไม
โทษทีโทษทีเป็นคนชอบอ่านเสียงดัง
อ่านในใจแล้วค่อยตีความให้กูฟัง
ทำไมมันน่ากลัวจังวะเอาล่ะอืม อะเฮือ
เฮ้ยโกรนเป็นไร
อย่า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 
มึงจะเดินเข้ามาหากูทำไมเนี่ย ไอ้โกรน ไม่ธรรมดาขนาดไอ้โกรนที่เป็นอมตะยังตายเฮ้ยพลังของข้อความนี้มันร้ายกาจกว่าพลังชีวิตของไอ้โกรนอีกเหรอทำยังไงดีวะข้อความในกระดาษใบนี้มันอันตรายเกินไปถ้าสมมุติว่าเราจะเอาไปเผาไฟเนี่ยเราจะช่วยพวกนี้ได้ยังไงการที่จะช่วยทุกคนได้คือเราต้องรู้ก่อนว่าในกระดาษมันเขียนไว้ว่ายังไงจะได้หาทางแก้ไขได้ถูกต้อง ตอนนี้ข้อมูลที่มีก็คือในกระดาษเขียนไว้ว่าถ้าหากใครอ่านแค่นี้กูรู้แค่นี้ต้องทำไงดีวะ ถ้ามันเป็นแนวเวทมนต์คำสาปปรึกษาให้พ่อมดก่อนดีกว่า
ครูโยงพวกเรามาแล้วครับเรียกพวกเรามามีอะไรหรือเปล่า
ขอให้เป็นเรื่องที่สำคัญนะเพราะว่ากำลังเดินลาดตระเวนอยู่
สำคัญมากนี่เป็นเรื่องที่ร้ายแรงระดับชาติเลยนะเว้ยแต่ที่ต้องการจะเรียกมาไม่ใช่พวกมึงหรอก
อ้าวหมายความว่ายังไงครับ
ไอ้แก่งมึงเป็นแค่ตัวล่อสิ่งที่กูต้องการเรียกมาจริงๆก็คือพี่มึงนั่นแหละ
ฮะจะเรียกพ่อมดกล่องมาเหรอ
ใช่ถ้าเรียกมาดีๆนะมันไม่ยอมมาหรอกต้องมีตัวล่อเป็นน้องมัน
พลทหารนายเป็นกาวดักหนูซะละ ไอโยงแกกล้ามากเลยนะที่ใช้น้องฉันเป็นเหยื่อล่อน่ะ
มันเป็นเหตุจำเป็นเว้ย
พี่กองพี่กองสบายดีไหมครับ
สบายดีพี่สบายดีพี่คิดถึงน้องทุกวันนั่นแหละ
ผมก็คิดถึงพี่กองทุกวันเลย
มันก็แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าพี่เป็นคนสำคัญของน้องนี่ไม่เหมือนกับไอ้สิบตรีอะไรอยู่ดีๆก็โยนมาทางนี้เฉยเลยพี่เขยพี่เขยบ้านแกดิเดี๋ยวปัดสาบให้เป็นไก่เลย
ไก่นั้นพ่อกูพวกมึงหยุดเถียงกันก่อนฟังเรื่องที่กูจะเล่าเอ๊ะเดี๋ยวนะไก่ก็ชื่อพ่อพวกมึงไม่ใช่เหรอ
อย่านอกเรื่องไหนที่เรียกมามีอะไร
<coughs> ไก่ติดคอไก่นั้นพ่อกู
หนักละโยกหนักละ
ใช่หนักมากไอ้ก๋องมึงดูกระดาษใบนี้ให้ดีๆเป็นฝีมือมึงปะเนี่ยพอมีคนมาอ่านข้อความในนี้นะก็ตายกันไปหมดเลยขนาดไอ้โกรธยังไม่รอดมันต้องเป็นเวทมนต์แน่ๆ
ฮะจริงดิมันมีเวทที่ได้ผลขนาดนั้นเลยเหรอ
ถ้าพูดมาแบบนี้แปลว่าไม่ใช่ฝีมือมึงสินะ
แล้วข้าจะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรล่ะไหนดูดิ
เขียนว่าอะไรนะครับพี่ก๋อง
เฮ้ยไอ้กล่องมึงระวังหน่อยนะเว้ยใครอ่านปุ๊บก็ต้องตุยปั๊บเลย
อ้าวนายโยงงั้นทำไมนายไม่ตาย
เพราะว่ากูยังไม่ได้อ่านไงกูถือมาเฉยๆแล้วมันหงุดหงิดรำคาญใจมากอยากจะรู้ว่าข้างในมันเขียนว่าอะไรจะได้หาทางช่วยคนอื่นได้ถูกต้อง
โอเคเข้าใจแล้ว
พี่ก๋องระวังนะครับ
เอออย่าอ่านออกเสียงนะเดี๋ยวคนอื่นจะตุยไปด้วย
รู้แล้วข้ามีภูมิต้านทานเวทสูงข้าจะอ่านคนเดียวคำสาปอะไรพันนี้ทำอะไรข้าไม่ได้ทั้งนั้นแหละเอาละนะ เฮ้ย
พี่ก๋อง
เฮ้ยขนาดระดับพ่อมดกล่องยังไม่รอดเลยเหรอ
เฮ้ยกล่องนายเป็นอะไรวะ
พี่ก๋อง พี่ก๋องครับ เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
โอ้โหนี่มันต้องเป็นคำสาประดับไหนวะขนาดกล่องยังเอาไม่อยู่
พี่ก๋องผมจะต้องช่วยพี่ก๋องให้ได้ ในนี้มันเขียนว่าอะไร
พลทหารอย่าทำแบบนั้นเดี๋ยวตาย
แต่สิบตรีทางเดียวที่จะช่วยพี่ก๋องได้ก็คือดูว่าข้อความมันเขียนว่าอะไร
ไอ้แก๊งเดี๋ยวมึงก็ตายตามเข้าไปหรอก
ผมไม่สนตายก็ตายดิครับ
พลทหาร
สิบตรีถอยออกไปครับอย่าโดนลูกหลง
ลูกหลงลูกเลิงบ้าอะไรฉันไม่กลัวหรอกถ้าเกิดนายจะอ่านฉันก็จะอ่านด้วยจะได้ช่วยกันหาวิธีแก้ไข
สิบตรีสิบตรีไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้
นายอาจจะคิดว่ามันไม่จำเป็นแต่สำหรับฉันมันไม่ใช่แบบนั้นนายไม่ต้องห่วงหรอกไม่ว่านายจะไปนรกสวรรค์ฉันก็จะอยู่เคียงข้างนายเสมอตลอดไป
สิบตรีครับ
โทษทีโทษทีเมื่อกี้ยุงบินเข้าปาก
เอาละนะสิบตรี
ฉันว่าเผื่อมันจะช่วยได้นะเรามาลองอ่านคนละคำ
เออไอ้สิบตรีมึงฉลาดว่ะแต่อย่าอ่านออกเสียงนะ
อืม
เฮ้ยสิบตรีพลทหารตตายแล้วเหรอ นั่งตายถ้าตายโคตรหล่อเลยโธ่ก๋องสิบตรีพลทหารขนาดพวกมึงยังเอาไม่อยู่แล้วใครจะเอาอยู่วะเนี่ยเป็นความผิดของเราเองที่ดึงพวกนี้มาร่วมชะตากรรมด้วย ไม่ได้การยังไงต้องหาวิธีแก้ไขให้ได้ไม่งั้นตุยกันทั้งหมู่บ้านสิ่งอันตรายแบบนี้จะเผาทิ้งก็ยังไม่ได้อีกจนกว่าจะหาวิธีช่วยได้ใครวะจะช่วยได้คราวนี้ถ้าหากจะพูดถึงคนที่น่าจะเทพที่สุดในหมู่บ้าน ก็ต้องเป็น เทพปีศาจเทพปีศาจมึงอยู่แถวนี้ไหมเทพปีศาจมานี่หน่อยกูคิดถึงเออไม่ได้ดิมันบอกว่าครั้งต่อไปถ้าจะเรียกต้องทำเสียงกบไอเทพปีศาจนี่ข้อแม้เยอะจริงๆเลยอบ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 
ตุ๊กแก
มาแล้วเหรอ
มาแล้วล่ะครั้งหน้าทำเสียงยีราฟนะ
แล้วยีราฟมาร้องยังไงล่ะไม่เคยฟังเออช่างเหอะแต่ตอนนี้มีภัยพิบัติระดับมังกรเข้ามาในหมู่บ้าน
ระดับมังกรเลยเหรอว่าแต่สามคนนี้เขาเป็นอะไรอ่ะ
เป็นศพ
ก็พูดเป็นเล่นไปเขาเป็นอะไรกัน
ก็กูบอกว่าเป็นศพคือปัญหาคือไอ้เนี่ยแหละกระดาษใบนี้นะเว้ยมันมีข้อความเหมือนจะสาปแช่งอยู่ไอ้พวกนี้มันอ่านข้อความในนี้แล้วก็ตายเลย
ฮะจริงดิเป็นไปได้ยังไงแค่อ่านข้อความเนี่ยนะกระดาษมีพิษหรือเปล่าหรือว่ามันมีเวทมนต์
กูไม่รู้มึงดูเอาเองเหอะเทพปีศาจไอ้หมอพงก็บอกว่าไม่มีสารพิษนะส่วนไอ้กล่องดูเหมือนว่าจะไม่มีเวทมนต์อะไรในนี้ด้วย
ไม่มีอะไรในนี้เลยเป็นข้อความเปล่าๆเหรอ
เออถั่วต้มแบบนั้นแหละอ่านปุ๊บตุยปั๊บมึงดูดิมันเกิดมาจากอะไรมึงตายอยู่แล้วคงไม่เป็นไรมั้งทำไมกูถึงคิดเรื่องนี้ไม่ได้ตั้งแต่แรกวะให้คนที่ตายอยู่แล้วมาอ่านคงจะไม่เป็นไรหรอก
เป็นความคิดที่เข้าทีนะจะได้รู้ว่ามันหมายถึงอะไรจะได้หาวิธีช่วยคนอื่นได้
นั่นแหละที่กูกำลังทำอยู่อ่ะที่พึ่งสุดท้ายมึงอ่านดิ
อ่านให้ฟังหน่อย
โอเคมันเขียนว่าทุยกูก็ตายดิว่ามึงนั่นแหละอ่าน
เออลืมไปเอาละ เฮ้อ
เทพปีศาจ มึงตายอยู่แล้วทำไมมึงถึงตายได้อีกล่ะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยตกลงไม่มีใครจะรับมือกับเรื่องนี้ได้เลยเหรอข้อความอันตราย งานเข้าครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด แล้วจะมีใครช่วยเรื่องนี้ได้อีกถ้าขนาดพ่อมดยังตายผีก็ตายไอ้โกรนที่เป็นอมตะมันยังตายเลย ฮะใช่แล้ว งานแบบนี้มันต้องพึ่งนักสืบดีวะจะมามัวฝืนอาหารทำไมให้นักสืบช่วยสืบเลยดีกว่าต้องเรียกโคบานยอดนักสืบ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดที่กูเจอมา
อ๋อเข้าใจแล้วครับคุณโยงเรื่องแบบนี้แทนที่จะปรึกษานักสืบตั้งแต่แรก
เพราะกูไม่ไว้ใจมึง
คุณถูกจับแล้ว
ไอ้ตำรวจเก๊มึงมาทำไมเนี่ยไม่ได้เรียกมาด้วยซะหน่อย
เมื่อกี้ผมกำลังนั่งเล่นไพ่อยู่กับคุณโคบานอยู่ครับ แล้วคุณโยก็โทรมาก็เลยมาด้วยกันเนี่ยแหละ
เจริญละตำรวจกับนักสืบนั่งเล่นไพ่กันเดี๋ยวปัดกูแจ้งตำรวจจับเลยนี่
ผมเป็นตำรวจอยู่แล้ว มันไม่ใช่ไพ่แบบป๊อกเด้งนะ เป็นไพ่ยูกิโอ
ดูเอลแบบว่าดูเอลกัน
อ๋อๆงานนี้เอง
เจ้านายมานั่งกับเคียวโกะไหมเคียวโกะมาซื้อผลไม้
เป็นแมวทำไมไม่กินปลา
เคียวโกะอยากผิวสวยค่ะ เจ้านายจะได้หลงรัก
จะบ้าเหรอผิวสวยแค่ไหนก็มองไม่เห็นหรอกเว้ยขนปกคลุมทั้งตัวขนาดนั้น
เดี๋ยวเคียวโกะจะไปโกนขนออก
อย่าอย่าขอร้องแบบนี้แหละดีแล้ว
คุณโย่งเมื่อกี้ผมกับตำรวจเกวิเคราะห์กันแล้วนะครับ
วิเคราะห์ทำไมอ่านเลย
โห้ยระดับผมแล้วไม่จำเป็นต้องอ่านก็ได้
เออได้ความว่าไงมั่งไหนเล่ามาสิพอจะมีวิธีช่วยคนอื่นได้ไหม
คุณตำรวจเก๊คิดว่ายังไงครับ
ผมก็คิดเหมือนคุณนั่นแหละ
แปลว่ามันไม่ได้คิดอะไรเลย
ก่อนหน้าที่เราอยากจะรู้ว่ามันเขียนว่าอะไรเราควรจะหาก่อนว่าใครเป็นคนเขียน ถ้าเรารู้ว่าใครเป็นคนเขียนนะเราก็พอจะคาดเดาลักษณะของคนเขียนได้ว่าเขาน่าจะเขียนอะไร
อ๋อเออมีเหตุผลมีเหตุผล
เหมือนกับถ้าสมมติว่าคุณโกรนเป็นคนเขียนน่ะคุณว่าในกระดาษจะเขียนว่าอะไร
ก็คงจะเขียนประมาณขอตังค์หน่อยหรือไม่ก็หิวหอยหลอดจังเลยหรือไม่ก็รักเคียวโกะที่สุด
เคียวโกะก็รักเจ้านายค่ะ
ไม่ได้พูดกับเธอ
นั่นแหละประมาณนั้น ทีนี้กระดาษใบนี้เจอครั้งแรกที่ไหนนะครับ
ก็ใกล้ๆศาลพระภูมินะใกล้ๆกับคลินิกหมอพงด้วย
คลินิกหมอพงและศาลพระภูมิ คนที่จะไปสถานที่เหล่านั้นได้ คุณจอร์จมักจะไปที่ศาลพระภูมิส่วนคลินิก
กูว่าทุกคนก็ไปหมดนั่นแหละคลินิกใครก็ป่วยได้ทั้งนั้น
คุณโย่งลืมอะไรหรือเปล่าครับ คนที่ไม่ไปคลินิกก็มีนะ อย่างคุณโกรธไม่จำเป็นต้องหาหมอ พ่อมดกองสามารถรักษาตัวเองได้ หรือเทพปีศาจก็เป็นผี
แต่ไอ้ทุกคนที่มึงพูดมาน่ะตุยกันหมดแล้วนะ
ก็นี่ไงครับง่ายเลยตัดคนที่ตุยออกไปเหลือเฉพาะคนที่มีชีวิตอยู่เป็นบุคคลต้องสงสัย
ฮะแล้วมึงจะไม่คิดเลยเหรอว่าไอ้คนเขียนอาจจะพลาดมาอ่านของตัวเองก็ได้
จะบ้าเหรอคุณโย่งคนเขียนอยู่แล้วจะอ่านของตัวเองทำไมก็รู้อยู่แล้วว่าเขียนว่าอะไร
เออจริงถ้างั้นคนที่ยังมีชีวิตเหลือรอด และน่าจะไปคลินิกหรือไม่ก็ไปศาลพระภูมิไอ้จอร์จเป็นบุคคลน่าสงสัย
ใช่ครับแต่ประเด็นต่อมาใครล่ะที่จะชอบเขียนอะไรแบบนี้
เอองั้นตัดไอ้จอร์จออกไปได้เลยไอ้จอร์จมันขี้เกียจ
คุณตำรวจเก๋จากข้อมูลที่คุณหามาวันนี้กับเมื่อวานมีใครไปที่คลินิกบ้างครับ
มีสามคนครับผม
มีสามคนงั้นเหรอใครบ้าง
ก็มีคุณจ๋า มีคุณกล้าม แล้วก็เศรษฐีดูไบมะกอก
เมื่อกี้เหมือนมีใครพูดถึงผมนะ
เศรษฐีดูใบมะกอกเมื่อวานมึงไปคลินิกเหรอ
เปล่าผมไปเมื่อเช้านี้ผมรู้สึกเจ็บขนคิ้ว
เจ็บขนคิ้วเจ็บยังไงของมันถ้าเป็นจ๋ากับกล้ามไปโรงพยาบาลน่าจะเป็นเพราะว่าจ๋าซ้อมไม่กล้ามอาการหนักเป็นปกตินี่แล้วมันจะเขียนกระดาษอะไรแบบนี้เพื่ออะไร
เป็นบุคคลต้องสงสัยที่ไม่ค่อยจะน่าสงสัยเลยนะ
หรือบางทีแล้วผู้ต้องสงสัยเขาอาจจะไม่ได้ไปที่คลินิกหรือว่าศาลพระภูมิเลยก็ได้ อาจจะแค่ผ่านไปแถวนั้น
ก็มีความเป็นไปได้อีกนั่นแหละถ้างั้นเรามาหาวิธีอ่านแบบไม่ให้ตายกันดีไหม
นั่นสินะจะอ่านยังไง
เศรษฐีดูไบมะกอกมาทำอะไรแถวนี้ล่ะคะ
ก็มาหาเรื่องเสียตังค์ไปเรื่อยๆเนี่ยแหละแบบว่าคนมันรวย
เหม็นสาบคนรวย
คุณโคบาลผมคิดวิธีออกแล้ว เดี๋ยวผมจะอ่านแล้วก็แปลเป็นภาษาอังกฤษดีกว่า ไม่ต้องตามตัวภาษาไทย
เฮ้ยเป็นวิธีที่ดีเหมือนกันนะอ่านเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม
ใช่ละครับ เอาละนะ if
เฮ้ยแบบนี้ก็ไม่ได้เหรอ
โหเพิ่งเห็นกับตาแค่อ่านปุ๊บก็ตายจริงๆด้วยขอแค่เริ่มอ่าน
นี่มันจะไม่มีวิธีแก้ไขอะไรเลยเหรอ
เฮ้ยคุณโย่งผมเผลออ่าน
โคบาน ตุยกันหมด ความหวังของหมู่บ้านไม่เหลือแล้วเราไม่สามารถจะช่วยใครได้เลย
เจ้านายพวกเขาเป็นอะไรกันหมดน่ะ
เคียวโกะภัยพิบัติมาเยือนหมู่บ้านแล้ว
เจ้านายเพอเจอร์
ไม่ได้เพ้อเจ้อนี่เรื่องจริงตายกันทั้งหมู่บ้านแล้วเนี่ย
เจ้านายไร้สาระมาเคียวโกะอ่านเองเคียวโกะเป็นปีศาจไม่เป็นไรหรอก
ไม่ได้เคียวโกะอย่าขนาดผียังเทพปีศาจมันยังไม่รอดเลย
เออเจ้านายอย่าดื้อนะ
เฮ้ยเคียวโกะอย่าอ่าน
ฮะ
เคียวโกะโท
เจ้านายเคียวโกะอ่านแล้ว
ฮะเคียวโกะอ่านแล้วเอ้าเคียวโกะไม่เป็นอะไรเหรอหรือว่ามันเป็นเพราะพลังของแมวปีศาจ
ไม่ใช่ค่ะเจ้านาย คนธรรมดาทั่วไปอ่านก็ไม่เป็นอะไร เอ๊ะ หรือเป็น
ยังไงกันแหนตกลงเป็นหรือไม่เป็นทำไมเคียวโกะไม่เป็นไรเลย
เคียวโกะว่าไม่ใช่แค่เคียวโกะหรอกค่ะที่ไม่เป็นอะไรเลย เศรษฐีดูไบมะกอกก็คงจะไม่เป็นอะไรเหมือนกัน
ฮะ มันหมายความว่ายังไงกันแหนเศรษฐีดูใบมะกอกหมายความว่าไงมึงรู้หรอว่ากระดาษใบนี้เขียนว่าอะไร
รู้ดิก็ผมเป็นคนเขียนเอง
เขียนคำสาปลงในกระดาษ
ไม่ใช่คำสาป
ยังไงวะชักจะงงแล้วแล้วคนตายกันเป็นเบือแบบนี้มันหมายความว่ายังไง
อ่ะเดี๋ยวเคียวโกะอ่านให้ฟังค่ะ ถ้าใครได้อ่านข้อความนี้ แล้วแกล้งตายได้สมจริงที่สุด เราเศรษฐีดูไบมะกอกจะมอบเงินให้หนึ่งร้อยล้าน สู้ๆนะคะเจ้านาย
โอ้ยลำบากใจจังใครก็แสดงสมจริงกันหมดเลย